ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทางช่องแพกาฝากเมตตามหานิยมก็จะมานำเสนอ ทางด้าน ว่านครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามาดูว่านไฟใจดำเขาเรียก บางที่ที่ภาษากลางเขาน่าจะเรียกว่านไผ่ว่างั้น แต่ที่บ้านผมเขาเรียกว่านไฟไอ้ตัวนี้เป็นสีเหลือง ตัวนี้เป็นสีเหลืองส่วนตัวนี้เป็นสีดำเดี๋ยวจะขุดขึ้นมาให้ดูขุดเลย ตัวนี้ต้นต้นก็จะสีดำๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม มา ไปไปเลย อ่านี่สีดำเดี๋ยวผมจะมา หั่นให้ดู นี่ เดี๋ยวดูก่อนนี่ลำต้นก็จะสีดำๆนะครับท่านผู้ชม ที่จริงมันยาวอยู่นะแต่ผมตัดออก ผมตัดเราเพื่อให้มันสูงมาเห็นไหม นี่ สีดำเลย ส่วนไอ้นี่มันจะเป็นสีเหลืองคนละสายพันธุ์กันแต่เขาก็ว่ามีความขลังมีความเป็นสมุนไพรเป็นอะไรเหมือนกัน นี่ สรรพคุณก็เป็น ยาอายุวัฒนะเขาว่า เป็นยาอายุวัฒนะเป็นยาบำรุงกำลัง ส่วนในด้าน ไสยศาสตร์เขาก็ว่าเป็น เป็นอะไรล่ะเป็น เป็นยา เป็นยูอยู่เขาจะเอาไปแนะนำไปต้ม พวกเล่นคุณไสยเล่นพวกเล่นของเล่นอะไรเขาจะนำไปต้มต้มกิน เขาว่าเป็นด้าน คงกระพันชาตรีว่างั้น ฟันไม่เข้าแทงไม่เข้าหนังเหนียวเขาบอก แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ แต่ก็บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นที่เราไม่เคยเจอก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มี เป็นสีดำสวยเลยสีดำ ก็เด่นเด่นด้านนี่แหละที่ผมบอกไป บางคนก็ว่าเอาไปกันปอบกันอะไรได้ด้วย ความเชื่อโบราณคนโบราณเขา นี่ กันปอบปอบกลัวส่วนมากเขาจะไปห้อยให้เด็กเด็กแรกเกิดหรือเอาไปติดกระเป๋าเด็กแรกเกิดไว้ เพื่อไม่ให้ไม่ไม่มีอันตรายมาทำอะไรได้พวกผีวิญญาณพวกปอบพวกอะไรพวกนี้ส่วนมากมันจะมาใกล้เด็กใกล้คนท้องเขาก็จะไปห้อยไปติดไว้ สีก็จะดำๆหน่อยส่วนอันนี้ก็จะเหลืองสายพันธุ์สีเหลืองว่านบ้านผมเรียกว่านไฟ ว่านไฟเหลืองว่านไฟดำ ก็มาปลูกไว้นานแล้วแต่ผมตัดต้นออกมันสูงเกินไป ดอกก็สวยเหมือนกันครับเดี๋ยวพาไปดูดอกก่อน อันนี้ดอกก็จะประมาณนี้ นี่ ตัวนี้ก็ดอกเริ่มเหี่ยวแล้ว บางคนก็ไปต้มทำยาเนี่ยส่วนมากคน เล่นของเล่นอาคมเขาจะไปต้มเป็นสมุนไพรต้มกินกันเขาบอกว่าทำให้หนังเหนียวทำให้อยู่ยงคงกระพันว่างั้น สำหรับท่านใดที่เข้ามาดูที่กดไลค์กด ติดตามแล้วผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ และท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็ผมขอขอขอฝากกดไลค์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ สำหรับท่านใดที่อยากนำไปปลูกก็ลองติดต่อมาดู สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ